สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะจะมาพูดถึงอิทธิพลจากดาวพระเสาร์นะคะ ในช่วงก่อนที่ดาวพระเสาร์จะทำการโคจรยกย้ายราศีครั้งใหญ่ ย้ายจากราศีกุมเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมีน จะมีแรงถีบแรงส่งจากดวงดาวนะคะ เพราะดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวใหญ่ เป็นดาวที่มีอิทธิพลสูงส่งต่อแต่ละลัคนาราศี เมื่อดาวใหญ่จะทำการโคจรยกย้ายย่อมมีแรงถีบเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ แรงถีบจากดาวพระเสาร์นะคะ ที่กำลังจะทำการโคจรยกย้าย ออกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งต่อชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ เพราะดาวพระเสาร์ในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดาวแห่งบทเรียน ความอดทน ข้อจำกัด แล้วก็เป็นดาวแห่งกรรมเก่าด้วย เมื่อดาวพระเสาร์กำลังจะทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีกุม เรือนพันธุของดวงชะตาและมุ่งหน้าเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นเรือนปุตตะของดวงชะตา จะส่งผลต่อชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกในหลายๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว การเงิน การงาน ความรัก บุตรบริวาร หรือแม้แต่กระทั่งจิตใจของคุณด้วยค่ะ คำว่าแรงถีบในเชิงโหราศาสตร์นะคะ มันหมายถึงการที่ดาวดวงใหญ่จะได้ถ่ายทอดบทเรียนสุดท้ายให้แก่เจ้าชะตาค่ะ ก่อนที่ดาวดวงใหญ่จะยกย้ายออกจากเรือนหนึ่งไปสู่อีกเรือนหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเจอกับบททดสอบหรือว่าบทเรียนครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นอิทธิพลจากดาวใหญ่ดวงนั้นนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกใครที่เคยมีปมติดค้าง หรือยังไม่รู้บทเรียนจากดาวพระเสาร์ก็อาจจะรู้สึกว่าโดนผลักโดนซ้ำหรือถูกบีบบังคับให้ต้องยอมอะไรบางอย่างด้วยนั่นเองค่ะ เรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกกันนะคะ เรามาดูที่ด้านแรกกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกสมัยขอเริ่มกันที่เรื่องของการงานกันก่อนค่ะ ในแง่มุมของการงานนะ ดาวพระเสาร์จะเข้ามาทำให้คุณต้องมีภาระหรือมีบทบาทที่ต้องรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นนะคะมีงานหนักเข้ามามันไม่ใช่งานของคุณเพียงฝ่ายเดียวมันอาจจะเป็นงานของเพื่อนร่วมงาน หรืออยู่ๆหัวหน้าก็โยนงานมาให้คุณ ซึ่งคุณกำลังพยายามจะเคลียร์งานเก่าพยายามจะเคลียร์สิ่งที่ค้างคาแต่ปรากฏว่าคุณต้องรับผิดชอบสิ่งที่มันมากกว่าเดิม บางคนต้องเอางานจากที่ทำงานมาทำต่อที่บ้านนะคะและดาวพระเสาร์เนี่ยในช่วงที่กำลังจะโคจรยกย้ายมาอยู่ในเรือนปุตตะเขาอาจจะจำกัดความคิดหรือว่าแรงบันดาลใจใหม่ๆของคุณก็ได้แทนที่คุณจะมีไอเดียโล่งโปร่งโลดแล่นนะคะกลายเป็นว่าช่วงนี้ตื้อๆตันๆนึกอะไรไม่ค่อยออกคิดอะไรไม่ค่อยออกทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยต้องวางระบบธุรกิจหรือว่าระบบการงานให้มันมั่นคงนะคะเพื่อรองรับความคิดที่มันอาจจะตื้อๆตันๆในบางช่วงบางตอนดังนั้นใครที่ทำงานเกี่ยวกับสายศิลปะสายครีเอทีฟนะคะระยะนี้อาจจะมีความตันทางความคิดทางไอเดียเกิดขึ้นบ้างก็ขอให้คุณใจเย็นๆนะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มเข้าล็อกลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นนะคะและมันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณด้วยนะเพราะว่าชาวพิจิกบางคนบางท่านจะมีอารมณ์เบื่อเซ็งๆดาวพระเสาร์กำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่เรือนปุตตะมันเป็นเรือนแห่งความสนุกสนานค่ะมันเป็นเรือนแห่งความรื่นเริงค่ะแต่ดาวพระเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวบาปพระเคราะห์เป็นดาวโบราณเป็นดาวกรรมเก่าพอโคจรมาอยู่ในเรือนของความรื่นเริงมันทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ได้สนุกขนาดนั้นไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้นไม่ได้สดใสขนาดนั้นมันมีสภาวะของความตึงๆอึนๆอยู่บ้างนั่นเองนะคะนี่ก็คือในแง่มุมของการงานเนาะและชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่กำลังคิดว่าอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะโยกย้ายงานสมัยก็ต้องขอบอกคุณว่าชะลอก่อนเบรกก่อนนะคะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวไปมากกว่านี้อย่าเพิ่งรีบคิดในเรื่องของการย้ายงานหรือโยกย้ายที่อยู่อาศัยรวมไปถึงอย่าเพิ่งออกจากงานเดิมนะคะให้มองอะไรไว้หลายๆอย่างวางแผนอะไรไว้หลายๆอย่างรอไว้ก่อนแบบนี้จะดีกว่านะคะ ต่อมาค่ะถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของเงินเงินทองทองกันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ที่ดาวพระเสาร์กำลังจะยกย้ายออกจากเรือนพันธุเข้าสู่เรือนปุตตะชาวพิจิกหลายคนหลายท่านจะมีการจัดการเกี่ยวกับการโอนที่ดินที่ทางการขายบ้านหรือการซื้อขายทรัพย์สินบางอย่างนะคะรถก็ได้นะหรือเป็นของเก่าของโบราณแบบนี้ก็ได้นะคะให้ระมัดระวังการมีปัญหากับผู้ซื้อหรือผู้ขาย ให้ระมัดระวังการมีปัญหาในเรื่องของสัญญาเงื่อนไขข้อผูกมัดต่างๆดูให้ดีนะมีเกณฑ์ที่คุณจะเสียเปรียบทางการเงินหรือผลประโยชน์หรือใครก็ตามนะคะที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะมีโรงแรมมีอพาร์ตเมนต์มีหอพักปล่อยเช่าหรือปล่อยที่ดินเช่ามีอาคารให้เช่า อาจจะมีปัญหาทางกฎหมายหรือมีเรื่องเอกสารที่คุณรู้สึกว่าทำไมมันยุ่งยากซับซ้อนจังเลยจัดการอะไรช่วงนี้มันค่อนข้างยุ่งยากจังเลยเจอลูกค้าที่มีความเยอะความเรื่องมากแบบนี้ก็ได้นะคะมันค่อนข้างที่จะไม่โฟลว์นะสำหรับชาวพิจิกในช่วงนี้ถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะแต่ถ้าธุรกิจอื่นๆเราก็ไม่ได้เป็นอะไรนะไม่ได้รับผลกระทบนะคะก็ยังมีเกณฑ์โฟลว์แล้วก็ไปข้างหน้าได้ดีเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวเพิ่มมากขึ้น บางคนนะคะต้องเป็นเสาหลักในการดูแลบ้านดูแลครอบครัวนะหรือว่าบางทีอาจจะมีข่าวคราวการป่วยไข้ไม่สบายของสมาชิกในบ้านแล้วคุณจะต้องเป็นคนจุนเจือค่าใช้จ่ายหลักตรงนั้นนะคะคู่ภรรยาคู่สามีป่วยไข้ไม่สบายหรือต้องซ่อมแซมบ้านค่ะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการ จัดการบ้านจัดการรถซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่เข้ามาในบ้านทดแทนของเก่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะอย่างไรก็ตามก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีอย่าทำอะไรที่เกินตัวนะแต่ข่าวดีของชาวพิจิกก็คือมีเกณฑ์ที่จะได้เงินมานะคะบางคนทำเรื่องกู้จากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะกู้ได้กู้ผ่านหรือบางทีได้รับทรัพย์ได้รับมรดกจากครอบครัวเครือญาติอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกถ้าเราจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์นะคะในระยะที่ดาวพระเสาร์กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เรือนปุตตะของดวงชะตาซึ่งเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับความรักด้วยเนี่ยนะคะจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรืออาจจะมีสถานการณ์ของการห่างความห่างเหินระยะทางหรือเรื่องของความเข้าใจที่มันไม่เหมือนเดิมดาวพระเสาร์จะบีบบังคับให้ตัวคุณและคู่รักของคุณมีความชัดเจนในความสัมพันธ์ใครที่เคยรู้สึกว่าระหองระแหงไม่แน่ไม่นอนเอายังไงกันแน่ความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไงกันแน่ดาวพระเสาร์กำลังจะยกย้ายแบบนี้นะคะเขาจะกระตุ้นให้เกิดความชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้นว่าจะเอายังไงจะอยู่ต่อหรือว่า จะพอแค่นี้ประมาณนั้นนะคะส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ยังโสดอยู่นะ ในระยะนี้มันมีความรู้สึกทำอะไรฝืนใจตัวเองหน่อยอย่างเช่นคุณยังไม่ได้อยากจะมีใครแต่ก็มีคนมาคอยแนะนำให้คุณได้ทำความรู้จักให้คุณเปิดใจอย่างนี้เป็นต้นนะคะคือคุณอยากอยู่คนเดียวคุณอยากมุ่งหน้าไปในเรื่องของการงานการเงินอยากมุ่งหน้าไปในเรื่องของการเรียนแต่อยู่ๆเพื่อนๆก็มักจะแนะนำคนนี้คนนั้นให้กับคุณญาติๆก็มักจะมาถามมากระตุ้นให้คุณมีคู่มีคนรักสักทีประมาณนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะเรามาพิจารณาดูในแง่ของจิตใจความรู้สึกภายในของตัวคุณตัวตนของคุณนะคะในจังหวะที่ดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรเคลื่อนย้ายออกจากราศีกุมเรือนพันธุมุ่งหน้าเข้าสู่ราศีมีนเรือนปุตตะของดวงชะตานะคะชาวลัคนาราศีพิจิกระยะนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันขาดสีสันอาจจะไม่ค่อยได้เติมเต็มความสนุกสนานในชีวิตสักเท่าไหร่พยายามหากิจกรรมหรือพยายามหาอะไรที่ทำแล้วมีความสุขนะไปในสิ่งที่ชอบไม่ว่าจะเป็นการไปออกกำลังกายเล่นกีฬาหรือไป พักผ่อนรีแลกซ์ตามคาเฟ่ต่างๆหรืออาจจะไปช้อปปิ้งบ้างนะคะเติมความสุขเล็กๆให้กับชีวิตบ้างนะคะระยะนี้มันเหมือนกับคุณ รู้สึกว่าบางทีก็เหนื่อยๆแล้วก็นอนอยู่บ้านเลยไม่ได้ไปใช้ชีวิตไม่ได้มีสีสันเติมเต็มเข้ามาสักเท่าไหร่ก็พยายามเติมเรื่องราวเหล่านี้หรืออาจจะไปกับคนรักคู่รักก็ได้บางคนมีเวลาไปทำบุญกับคนรักคู่รักก็ได้นะคะดาวพระเสาร์ที่กำลังจะโคจรยกย้ายเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาเนี่ย มันเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมัวเมาในความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะมันเป็นช่วงที่เวลาที่คุณหลงกับอะไรบางอย่างหรือสนุกเพลิดเพลินกับอะไรบางอย่างมากจนเกินไป ดังนั้นคุณต้องพิจารณาตัวเองให้ดีนะคุณกำลังหลงระเริงอยู่กับอะไรบางอย่างโดยที่คนรอบข้างรอบตัวเตือนแล้วแต่คุณไม่ฟังเขาหรือเปล่าหรือกำลังฟุ่มเฟือยกับบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่ามันส่งผลทำให้คุณอาจจะมองเห็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ถูกหรือว่าทำอะไรที่มันเกินพอดีดังนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องประเมินตัวเอง ลองทบทวนตัวเองดูนะคะมันเหมาะที่จะทบทวนตัวเองนะในจังหวะที่ดาวพระเสาร์กำลังจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะแรงถีบจากดาวพระเสาร์ในช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนราศีเนี่ย เขาจะเข้ามากระตุ้นให้ตัวคุณได้เคลียร์ปัญหาในบ้านเคลียร์ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์หรือพื้นฐานชีวิตที่มันยังค้างคาปัญหาที่มันยังแน่นอกแน่นใจอยู่มันจะได้เจอกับความคลี่คลายก่อนที่คุณจะไปเจอบริบทใหม่ในชีวิตนะคะคุณต้องเคลียร์ปัญหาเก่าๆก่อนต้องรู้จักเข้าใจต้องรู้จักยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นดาวพระเสาร์ไม่ใช่ศัตรูค่ะแต่มันจะเป็นครูที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความมั่นคงอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นไม่ได้บอกให้ชาวลัคนาราศีพิจิกกลัวดาวพระเสาร์นะ คุณจะต้องเรียนรู้ว่าดาวพระเสาร์ให้บททดสอบอะไรคุณบ้างให้วินัยอะไรคุณบ้างหรือให้ในแง่คิดอะไรต่างๆต่อตัวคุณบ้างแล้วคุณจะสำเร็จในชีวิตได้ถ้าคุณเรียนรู้จากเอาประโยชน์ของดาวพระเสาร์มาใช้นะคะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกชาวพิจิกท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ